สวัสดีครับ วันนี้ครับ ผมจะมาสอนลงเกมฟีฟ้า
ฟีฟ่าเรามีอยู่แล้วนะครับ
นี่ครับเนี่ยครับ มาครับ ขั้นแรกเข้าไปที่ Google นะครับ พอ Google เสร็จ ก็พิมพ์ว่าตรงนี้ ว่า เป็นภาษา ว่า กา ลี เออเดี๋ยว โหลด
เจเนอร์ ขยี้น้ำได้ไหมวะเนี่ย
กา โหลดกา ลีหน้า แล้วเราก็คลิกเข้าไปเลย นี่ครับ คลิกไปอันนี้ นะครับดาวน์โหลดเลยพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ แล้วนี่ครับก็นี่ครับกาลิน่าผมโหลด ลองครับ อันนี้เกี่ยวกับการอัปเดตนะครับ รอแป๊บครับ
มันเหม็นไงไม่รู้วันเนี่ย
นี่ครับ ตอนที่เราจะเข้าต้องใส่ ไอ ดี หรือรหัส นี่ครับแล้วเราก็มาแล้วครับ เพื่อนเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนเรา พี่นะครับไม่ใช่เพื่อนครับ เอาเป็นพี่เป็นเพื่อน ฟีฟ่าก็นี่ครับ ได้เลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ เวลาจะโหลดเดี๋ยวยกยกยกหลังเสร็จเกม เกมรูป L นะเป็นฟีฟ่านะครับวิธีโหลดก็กดติดตั้ง กดนี่ครับกดตัวล่างลบโปรแกรมอย่างนี้ครับ เออเดี๋ยวเกมออนไลน์นะครับ นี่ครับ งั้นผมขอจบการรีวิวแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ